ชาวพุทธนี่เราหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เปรียบได้เหมือนกับดอกบัว ที่บานแล้ว บานก็เพราะว่าได้รับแสงแดด ชาวพุทธเราก็ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เพราะว่า ได้รับธรรมะ ทีแรกก็เป็นธรรมะจากภายนอก ที่เราเรียกว่าปรโตโคสะคือเสียงจากภายนอกก็คือ ธรรมะจากพระพุทธเจ้าธรรมะจากครูบาอาจารย์ หรือว่าธรรมะจากหนังสือจากตำรา จากพระไตรปิฎก แต่ว่าธรรมะเหล่านี้ภายหลังก็ได้ปลุก ธาตุรู้ ในตัวเราให้ตื่นขึ้น หรือว่ากลายมาเป็นธรรมะภายในใจ ธรรมะภายในใจนี่แหละที่จะทำให้ เกิด การตื่น แล้วกลายเป็นผู้รู้ผู้เบิกบานขึ้น มนุษย์เรานี่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับดอกบัวนะ มีทั้งดอกบัวที่อยู่ ในน้ำดอกบัวที่อยู่ ปริมน้ำแล้วก็ดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ และที่พ้นน้ำแล้วนี้ก็ยังมีดอกบัวที่ บานออกมา แจ่มแจ้ง เราพิจารณาดอกบัวในสระ ดอกบัวในสระนี่เรียกว่าเป็นเป็นครูที่สอนธรรมะเรา เมื่อดอกบัวบานก็ความสว่างความแจ่มแจ้ง ก็เกิดขึ้นกับเราซึ่งเป็นผู้เห็น เวลาเห็นดอกบัวบานแล้วก็ใจก็สบายใจเราก็พลอยบานไปด้วยเบิกบานไปด้วย ดอกบัวนี่ที่บานแล้วนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาวพุทธ หรือว่าเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าเลยก็ได้ชาวพุทธเรา นิยมดอกบัว ก็เพราะมีความหมายในทางธรรมะ ดอกบัวเกิดอยู่ในน้ำ แต่ว่าก็ เติบโตแล้วก็เจริญ จนพ้นน้ำ แล้วก็เบ่งบานขึ้นมาได้ ก็เหมือนกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละอยู่ในโลก อยู่ในโลกอยู่ท่ามกลางโลก แต่ว่า ก็สามารถจะยกจิตขึ้นมาเหนือโลกได้ ไม่ได้หนีโลกนะชาวพุทธ เราอยู่ในโลก ตัวอยู่บนโลกตัวอยู่ในโลกนะแต่ใจนี่เหนือโลกแล้ว โลกในที่นี้นะ จะเรียกว่าหมายถึงโลกธรรมก็ได้ โลกธรรมก็คือ การมีลาภ เสื่อมลาภการมียศเสื่อมยศ การมี การได้รับสรรเสริญและการถูกนินทาแล้วก็สุขทุกข์ อย่างสามัญอย่างโลกโลกนี่แหละ คนส่วนใหญ่ก็ ถูกโลกธรรมกระทำเอา เวลาได้ยศก็ดีใจเวลาเสื่อมยศก็เสียใจ เวลาได้ทรัพย์ก็ ปลื้ม จะลืมตัวเวลาเสียทรัพย์ก็ ตีอกชกหัว จน จนเรียกว่า ลืมตัวเหมือนกัน เนี่ยคนเราส่วนใหญ่ ก็ ถูกโลกธรรมกระทำเอาเรียกว่าตกเป็นทาสของโลกธรรม ยอมตาย ก็เพื่อโลกธรรมยอมตายเพื่อให้ได้ เงินได้ทองมายอมตายเพื่อจะให้ได้ชื่อเสียงมา หรือว่าเพื่อจะไม่ให้ใครมา ลบหลู่ดูถูก เพียงแค่วัยรุ่นนี่เห็นหน้ากันมองหน้ากันก็ฆ่ากันได้ แต่ไม่เคยยอมตายเพื่อพ่อเพื่อแม่ ไม่เคยยอมตายเพื่อชาติ แต่มาตายเพียงเพราะว่า มันมามองหน้ากู อันนี้แหละมันเป็นเรื่องของโลกธรรมเหมือนกันคือเรื่องของหน้าตา หน้าตานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยศเกียรติยศ ศักดิ์ศรีชื่อเสียงนี่อยู่ในฝ่ายนี้แหละ ได้ยศเสื่อมยศ ถ้ามองหน้าแล้วไม่ทำอะไรถือว่าเสียยศเสื่อมยศทนไม่ได้ ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง นี่คนเราเป็นทาสของโลกธรรมตายเพื่อโลกธรรมได้ แต่สิ่งที่มีสาระมีค่ากว่านั้นคือธรรมะนี่ไม่ยอมตาย หรืออย่างแข่งกีฬาเงี้ยโอ้ ดูเขาฝึกเขาซ้อมกันแล้วโอ้ เขาทุ่มเททั้งชีวิตเลย โดยเฉพาะกีฬาบางประเภทเนี่ยเช่น ยิมนาสติกเนี่ย ยิมนาสติกก็คือ ที่ ออกลวดลายอยู่บน คานมั่งอยู่บนห่วงมั่งเนี่ย ฝึกกันตั้งแต่เล็กสี่ขวบห้าขวบทุ่มเทกันเรียนกันฝึกกันวันละ หลายชั่วโมง นานเยอะ ยิ่งกว่านักปฏิบัติธรรมอีกนักปฏิบัติธรรม บางทีเราฝึกกันไม่อึดไม่นาน นะเท่ากับพวก ที่เรียนหรือฝึกยิมนาสติกนะโดยเฉพาะอย่างประเทศจีนนี่เอามาฝึกกันตั้งแต่สามขวบสี่ขวบเอามาดัดเอามาดัดมือดัดขาดัดตัว ฝึกกันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง เย็นนะ เรานักปฏิบัติธรรมยังไม่ได้ฝึกกันขนาดนั้น ก็ฝึกไปทำไมฝึกเพื่อจะได้ไปส่งเข้าโอลิมปิกกีฬาโอลิมปิกนะอย่างสองปีหน้านี้ จีนจะเป็นเจ้าภาพ นะก็เลยฝึกกัน ได้เข้าโอลิมปิกทำไมก็เพื่อจะได้เหรียญทองทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจะได้เหรียญทอง ได้แล้ว มันไม่ทุกข์หรือเปล่า คนที่ได้แล้วก็ ก็ยังมีความทุกข์อยู่ดีใจตอนแรกๆแต่ก็ยังทุกข์ ได้แล้วไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายหรือเปล่าก็ยังต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ได้แล้วนี่ไม่มีความพลัดพรากสูญเสียหรือเปล่า มันก็ต้องเจอความพลัดพรากสูญเสีย แต่ก็ยัง ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจะได้มันมา แต่เรื่องธรรมะนี่ไม่ค่อยทุ่มเทกันเท่าไหร่ ไอ้สิ่งที่มีคุณค่ามีสาระกว่านั้นไม่เอา คนเราก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะโลกธรรม แต่ชาวพุทธเรานะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าเปรียบเสมือนกับดอกบัวที่อยู่ในน้ำแต่ว่าก็เจริญเติบโตพ้นน้ำขึ้นมา แล้วก็เบ่งบาน นี่เป็นธรรมชาติของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดอกบัวนี่ เกิดจากโคลนตมนะ แต่ว่า สุดท้าย ก็กลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม โคนกับปลายนี่ต่างกันเยอะเลยโคนนี่อยู่กับโคลน โคนนี่อยู่กับโคลนแต่ว่าปลายนี้ เป็นดอกบัวที่ สว่างงดงามหมดจด ใครเห็นก็ชื่นชม นี่ชาวพุทธต้องเป็นอย่างนี้คือเราเกิดมาท่ามกลางความทุกข์ อาจจะเกิดมา ท่ามกลางกองกิเลส แต่ว่าสุดท้าย ในเบื้องปลายก็ หมดจดผุดผ่อง งดงาม แล้วลองดูสิดอกบัวนี่โคนกับปลายนี่ต่างกันเยอะ เรียกว่าฟ้ากับเหวเลย โคนนี่อยู่กับตรงโคลนแต่ปลายนี่เนี่ย สว่างไสว ชาวพุทธเราต้องเป็นอย่างนี้ เราจะเกิดมายังไงก็แล้วแต่ เราจะอยู่ท่ามกลางกองทุกข์ยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้าย ใจเราเบิกบานใจเราเป็นอิสระโปร่งโล่ง ไม่มีอะไรที่จะมา ทำให้มัวหมองได้สดใส บางทีก็เปรียบชาวพุทธเหมือนกับ ใบบัวนะ ใบบัวนี่เป็นยังไง น้ำ หรือฝนหยดลงมาก็ ไม่ติด ไม่เปื้อน ใบบัว หมายถึงอะไรหมายถึงว่ากิเลสนี้นะไม่สามารถที่จะย้อมติด ฉาบทาจิตใจของผู้ที่ รู้ตื่นแล้วก็เบิกบานได้ ไม่ใช่แค่กิเลสอย่างเดียวรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็ ไม่สามารถที่จะมา ติดตรึง จิตใจ ของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้แม้จะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจที่ดีที่ประณีตที่วิเศษก็ตาม คนเรานี่เวลาเห็นรูป รูปน่าเกลียดก็ตามรูปที่สวยงามก็ตามบางทีมันติดตรึงใจ บางทีได้คำพูดบางคำนี่มันตรึงใจ มันติดใจอาจจะเป็นคำด่าก็ได้ ด่าไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานซืน ยังติดใจอยู่เลย หรือคำชมนี่ ชมไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็ยังติดตรึงใจ อันนี้นี่ ไม่เหมือนกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือได้ยินอะไรก็ตามได้เห็นอะไรก็ตามก็สักแต่ว่ารู้ตากระทบรูปหูได้ยินเสียง รู้เห็นได้ยินแล้วก็สักแต่ว่าเห็นคือปล่อย ก็เหมือนกับหยดน้ำลงบนใบบัวไม่ติดนะ มันก็ไหลออกไป ไหลลงน้ำไหลลงสระไป ไม่ติด ไม่ยอม หลวงพ่อเทียนบางทีก็เปรียบมันก็ว่าเอาดินทรายเนี่ยขว้างไป ที่ข้างฝามันก็ไม่ติด แต่คนธรรมดานี่เปรียบเหมือนกับ เอาดินโคลนดินเหนียว ขว้างไปที่ข้างฝามันก็ติด คือ เวลาเกิดผัสสะขึ้นมา มันติดไปที่ใจเลยเก็บเอาไปปรุงแต่งต่อไปนะ นี่คือสภาพจิตของคนที่ ยังไม่ตื่น ด้วยธรรมะ แต่ถ้าตื่นด้วยธรรมะแล้วมัน หลุดเลยมันไม่ติดข้างฝา น้ำนี่ก็ไม่ติดใบบัว ลองทำให้ได้อย่างนั้นฝึกใจให้ได้อย่างนั้น โลกธรรมไม่สามารถจะจับต้องได้ หมายถึงไม่สามารถที่จะมาติดตรึงจิตใจได้ ที่เราทำได้ก็เพราะมีธรรมะ ไม่ใช่แค่ฟัง แต่ว่าเอาธรรมะไปไว้ในใจเลย ที่ว่ามีธรรมะในใจแล้วนี่ ความ ไม่ใช่แต่โลกธรรมทำอะไรแล้วไม่ได้นะความพลัดพรากสูญเสียก็ทำอะไรไม่ได้ และสภาวะเช่นนี้ใครเกิดขึ้นกับใครก็จะมีความสุข อิสระโปร่งโล่ง มีความสุข อยู่ภายใน ไม่ว่าจะข้างนอก หรือว่าคนอื่นเขาจะเป็นอย่างไร จะประสบกับความพลัดพรากสูญเสียอย่างไร ก็ทำอะไรไม่ได้ สภาวะเช่นนี้นี่ไม่ใช่เหมาะกับพระอย่างเดียวนะ บางคนก็บอกว่าโอ้ สภาวะเหนือโลก หรือที่ว่าโลกุตตรธรรมเนี่ย เหมือนกับดอกบัวที่อยู่เหนือเหนือน้ำ จิตใจที่อยู่เหนือโลกอยู่เหนือโลกธรรมนี่แหละที่เขาเรียกโลกุตตรธรรมเนี่ย เป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของ คนที่อยู่วัด ที่จริงมันเป็นเรื่องของทุกคนโดยเฉพาะญาติโยมนี่แหละ นะต้องเจอการกระทบกระทั่งเยอะ เมื่อคนอยู่กลางแดดญาติโยมเนี่ยชีวิตฆราวาสเมื่ออยู่กลางแดด มันต้องมีร่ม คอยกันแดดนะร่มที่กันแดดคือธรรมะโลกุตตรธรรม ต้องอยู่เหนือโลกให้ได้ ฆราวาสนี่แหละ เพราะไม่งั้นก็จะถูกโลกธรรม และความเป็นอนิจจังมันกระทำย่ำยี จนเจียนตายจนกระอักเลือดนะเพราะว่า อยู่กับความผันผวนปรวนแปรอยู่กับโลก ไม่เหมือนพระอยู่ในวัดไม่ค่อยได้เจอการกระทบกระทั่งอยู่ในกุฏิคนเดียวก็ได้แต่ฆราวาสผู้ครองเรือนทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องทำมาหากินต้องมีครอบครัวต้องมีลูกต้องมีมิตรสหายเจอแรงกระทบกระทั่ง หรือว่าเจอความพลัดพรากลูกตาย ผัวตายเมียตาย ถ้าไม่มี ใจ ถ้าไม่รู้จักทำใจให้อยู่เหนือโลกบ้าง ให้อยู่เหนือทุกข์บ้าง ก็จะเอาตัวไม่รอด นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฆราวาสก็ต้องมีนะ ต้องไปให้ถึง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่เป็นเรื่องของพระสงฆ์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของชาวพุทธทุกคนรวมทั้งคฤหัสถ์ฆราวาส และถ้ามีแล้วใจก็จะเป็นสุข มีความพลัดพรากสูญเสียยังไง ก็รักษาใจเป็นปกติได้ ถ้าเป็นชาวนาก็ทำได้เป็นชาวไร่ก็ทำได้ เป็นคนสวนก็ทำได้ อย่างในชาดกมีครอบครัวหนึ่ง มีพ่อมีแม่มี ลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็ ลูกสาว แล้วก็มีคนใช้อีกนะรวมทั้งหมดก็หกคน เป็นครอบครัวชาวนา ทุกเช้านะ พ่อ ลูกชายแล้วก็ลูกสาว ก็จะไปทำนาแต่เช้าเลย นะอันนี้พวกเราชาวบ้านรู้ดีต้องไปแต่เช้า เสร็จแล้วตอนเที่ยงก็จะ ให้ลูกสาวนี่มารับข้าว จากบ้านเอาไปกินกันที่นา แล้วก็เช้าวันหนึ่งก็ปรากฏว่าลูกชายโดนงูกัดตาย พ่อกับลูกสาวรู้เข้าก็ ไม่ได้เสียใจอะไร นะก็ เอาศพมาตั้งไว้บน บนลานเตรียมที่จะ ทำฌาปนกิจคือเผา ไม่ได้เสียใจอะไร แม้ว่าจะรักลูกแต่ไม่ได้เสียใจเมื่อลูกต้องตาย พ่อก็ให้ลูกสาว กลับมาบ้านแล้วก็บอกแม่ว่า เอาข้าวมาพอกินพอสองคนเท่านั้นนะไม่ต้องสามคน เหมือนเมื่อก่อน แม่ได้ยินก็ ถามว่า สงสัยแล้วเอ๊ะลูกเป็นอะไรลูกชายตายหรือเปล่า ลูกสาวบอกลูกชายถูกงูกัดตาย แม่ฟังก็ ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจ ก็บอกให้ลูกสะใภ้บอกคนใช้เอา เดี๋ยวเตรียม ห่อข้าวกันไป ไปที่นา ไปถึงก็ ทำศพเผา ไม่ได้มีความเสียอกเสียใจอะไร ก็ระหว่างนั้นก็มี คนเดินผ่านมา เป็นคนแก่ เห็นเผาศพ แต่ว่าคนที่ยังอยู่นั้น ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจหรือร้องไห้อะไร ก็แปลกใจ ถามว่าคนที่ตายนี่เป็นใคร ก็ได้คำตอบว่า ก็เป็นลูก ลูกชายตาย ไอ้ลูกชายตายทำไมไม่ไม่ร้องไห้ พ่อก็บอกว่า คนตายนี่ก็เหมือนกับงูลอกคราบ ร่างกายใช้ไม่ได้แล้วมันก็ตาย เมื่อตายแล้ว เขาก็ไม่รู้หรอกว่า ญาติพี่น้องจะคร่ำครวญร้องไห้เสียใจยังไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ร้องไห้ เพราะมายังไงเขาก็ไปอย่างนั้น ส่วนแม่ก็บอกว่า เมื่อ ตอนที่เขาเกิด เราก็ไม่ได้เชิญเขามา เวลาเขาไปก็ก็ไม่ได้ขออนุญาตเรา เขามายังไงเขาก็ไปอย่างนั้น เราก็เลยไม่เสียใจ เขาตายไปแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เราคร่ำครวญเสียใจเขาแค่ไหน ก็ไม่รู้จะร้องไห้คร่ำครวญไปทำไม ลูกสาวก็บอกว่าร้องไห้ไป ร่างกายก็ผายผอม ญาติมิตรก็คงไม่พอใจไม่สบายใจถ้าเราจะผายร่างกายเราจะผายผอม คือร้องไห้ไปก็ไม่มีประโยชน์ เขามายังไงเขาก็ไปอย่างนั้นเราก็เลยไม่ได้ร้องไห้เสียใจ นี่สามคนแล้วนะ อันนี้เมียล่ะเมียก็บอกว่าการที่จะร้องไห้ถึงคนตาย ก็เหมือนกับทารก อยากได้พระจันทร์ยังไงก็ไม่มีทางได้มา ไม่มีประโยชน์ป่วยการ เราก็เลยไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ แล้วคนใช้แหละคนใช้นี่เขาก็ ฉลาดเหมือนกันนะเขาบอกว่า หม้อน้ำที่แตกไปแล้วเนี่ยมันจะเอามาประสานติดกันดังเดิมก็ไม่ได้การที่จะร้องไห้ถึงคนตาย ร้องเท่าไหร่เขาก็ไม่สามารถจะฟื้นขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะร้องไห้ไปทำไม นี่เป็นครอบครัว ชาวนาธรรมดาแท้ๆแต่ว่ามีปัญญาเห็นธรรมะ นะเข้าใจ ก็เลยไม่ทุกข์ยอมรับความตายได้ยอมรับความพลัดพรากได้ นี่แหละที่เราว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคืออยู่เหนือโลกธรรม อยู่ท่ามกลางความทุกข์ความพลัดพรากสูญเสีย แต่ว่า ความทุกข์ทำอะไรไม่ได้ ความพลัดพรากสูญเสียทำอะไรไม่ได้ จิตใจ เป็นอิสระเหนือทุกข์เนี่ยอันนี้เรียกว่าเหนือโลกแหละ เรียกว่าเข้าถึงโลกุตตรธรรม อย่างนี้นี่มัน เป็นประโยชน์ไหมจำเป็นไหมสำหรับฆราวาสสำหรับคฤหัสถ์ ก็จำเป็นนะ มันมีค่ายิ่งกว่าการมีทรัพย์สินเงินทองซะอีก เพราะมีทรัพย์สินเงินทองมันก็หนีไม่พ้น ความพลัดพรากสูญเสีย ต้องคอยระวังหาคนมาเฝ้าเพื่อไม่ให้ใครมาขโมย มีทองเท่าหนวดกุ้งสะดุ้งทั้งคืนอย่างที่เขาว่า มีทองเท่าหนวดกุ้งแค่นั้นแหละ สะดุ้งทั้งคืนเลยกลัวคนขโมย อันนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการมีจิตใจ อิสระ อยู่เหนือโลกคืออันนี้ ที่จริงเรื่องความตายนี่ก็เป็นเรื่องที่คนเราก็รู้จักกันรู้ดีว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาแต่ก็ทำใจไม่ได้เพราะความยึดมั่นถือมั่น รู้นะรู้ที่สมองแต่ไม่ได้รู้ที่ใจเพราะใจนี่ยังไปยึดติดถือมั่น เวลาบางทีก็สอนคนได้ว่าโอ้ยเสียใจทำไม เขาตายไปแล้วเสียใจทำไม แต่ว่าตัวเอง ทำใจไม่ได้ อย่างมีพระราชานี่ เสียลูกไป ร้องไห้คร่ำครวญ จนกระทั่งไม่เป็นอันว่าราชการ เสนาบดี เสนาบดีก็ไม่รู้จะทำยังไง วันหนึ่งก็ ทำเป็นร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ จนกระทั่งรู้ไปถึงพระราชา พระราชาก็สงสัยว่า เป็นอะไรเหรอถึงร้องไห้เสียใจ เสนาบดีก็บอกว่าอยากได้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ อยากจะได้ แต่ว่าร้องเท่าไหร่ มันยังไงก็ไม่ได้ พระราชาได้ยินก็หัวเราะบอกว่า เจ้าโง่เอ้ยนะ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เอามาได้ยังไง ร้องเท่าไหร่มันก็ไม่ได้มาหรอก เสนาบดีก็เลยได้ทีก็เลยบอกว่า ไอ้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นี่มันยัง เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะ แต่ว่าลูกของท่านน่ะตายไปแล้วไม่เหลือแม้กระทั่งซากเผาไปแล้ว แล้วจะไปร้องเรียกให้กลับมาได้ยังไง ใครที่สิ้นคิดกว่ากัน ข้าพเจ้าเรียกหาดวงอาทิตย์มันยังเห็นอยู่เห็นอยู่กับตา แต่ลูกของท่าน ไม่เหลือแล้ว ใครกันแน่ที่โง่กว่ากัน พระราชาได้ยินเท่านี้ก็ สะดุ้งก็ได้คิดขึ้นมาเออ จริงนะ เออเราเห็นคนอื่นโง่แต่ว่าเราไม่ได้ดูตัวเราเอง เรื่องนี้ก็คล้ายๆอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็มีอยู่ในชาดกอยู่ในพระไตรปิฎก ชายคนหนึ่งเสียพ่อไปเสียพ่อไปก็โอ้ยเศร้าใจเสียใจเผาแล้วก็ยังเสียใจ ซึม ลูกชายก็ รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้การแล้ว วันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีวัวตาย วัวตายแกก็เอาหญ้าไปเกี่ยว แล้วเอามาให้วัว ไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวที่ตายแล้วนะลูกชาย พ่อเห็นก็บอกว่า วัวมันตายแล้วจะเกี่ยวไปทำไม ไม่ใช่ว่าเกี่ยวไปให้มันมันจะกินได้ที่ไหนมันตายไปแล้วมันไม่มีทางฟื้นแล้ว โง่จริงๆลูกชายก็เลยบอกว่า นี่วัวนี่มันยังมีตัวมีขามีมีหัว แต่ว่าปู่เนี่ยตายไปแล้ว ไม่เหลือร่างแล้ว แล้วพ่อยังร้องไห้คร่ำครวญจะให้เขา ฟื้นมา ใครกันที่สิ้นคิดมากกว่ากัน เกี่ยวหญ้าให้วัว มันยังมีตัวมีตนพอยังมีหวัง ว่าจะฟื้นขึ้นมาได้บ้าง แต่ว่าปู่ที่ตายไปแล้วนี่ไม่มีหวังแล้วไม่เหลือร่างแล้ว พ่อก็ได้คิดโอ้ใช่ เราไปว่าลูกว่าโง่เกี่ยวหญ้าให้วัวกิน ไม่ได้ดูตัวเราเองแล้วว่าเรานี่โง่กว่าอีก นี่คนเราก็เป็นอย่างนี้นะ คือสอนคนอื่นได้รู้ว่าใคร คนอื่นนี่เขา โง่ยังไงบ้าง แต่เวลาตัวเองโง่บางนี่ ไม่เห็น ไปเรียกไปร้องไห้หวังจะให้คนตายเขาฟื้นขึ้นมานี่ บางทีมันโง่ยิ่งกว่า เกี่ยวหญ้าให้วัวตายสินะ อันนี้ไม่เห็นจนกว่าจะมีคนมาบอก คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละคือรู้ว่าใครทำอะไรไม่ดี แต่ว่าพอตัวเองทำมั่งกลับไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีธรรมะอยู่ในใจนะมันจะไม่สอนคนอื่นได้อย่างเดียวแต่ว่า สามารถจะเอาธรรมะมาสอนใจตัวเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่นะก็ฝากเอาไว้นะ เวลาเดินผ่านดอกบัว ในสระก็ให้เปิดใจฟัง ธรรมะจากดอกบัวบ้าง ว่าดอกบัวสอนธรรมะอะไรเรา บางทีดอกบัวสอนธรรมะได้ดีกว่าอาตมาเสียอีกนะ ดอกบัวนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าของพุทธศาสนา เราก็ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ดอกบัวมีดีอะไรหรือ ถึงเอามาถวายพระพุทธเจ้า ถึงมาเปรียบว่าเหมือนกับพระพุทธเจ้า เรานี่ก็ขอให้เราใจของเราเป็นดอกบัว แต่ไม่ใช่ดอกบัวในน้ำนะต้องเป็นดอกบัวที่พ้นน้ำที่กำลังจะบานหรือบานอยู่แล้วก็ยิ่งดี เลือกเอาเองก็แล้วกัน ว่าอยากจะเป็นบัวประเภทไหน